สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการทำ Web App Search ข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะต้องนะครับ Search ข้อมูลอย่างน้อย 2 อย่างนะครับ ถึงจะเห็นข้อมูลนั้นนะครับ นั่นก็คือจะให้ Search ด้วย user หรือว่าชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรหัสผ่านนะครับ ถ้าคีย์ทั้ง 2 อย่างนี้ตรงนะครับ มันถึงจะแสดงผลการค้นหาข้อมูลออกมานะครับ มีวิธีการทำแบบนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะมาสร้างไฟล์ Google Sheet ตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะครับ มาที่ใหม่นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ เราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับว่า search นะครับ search data นะครับ 2021 ก็แล้วกันนะครับ กดปุ่มสร้างครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นทำการสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ เราก็จะตั้งชื่อนะครับ Spreadsheet เป็น search search data นะครับ จากนั้นนะฮะเดี๋ยวจะขยายชีตตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเอาข้อมูลตัวอย่างนะครับมาใส่นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เปิด Google Excel นะครับ ผมเตรียมข้อมูลตัวอย่างไว้ใน Excel แล้วนะครับ ก็เอาข้อมูลตัวอย่างนี้มาเหมือนเดิมนะครับ Ctrl C นะครับ เอามาง่ายๆเลยนะครับ Ctrl V โอเคนะครับ แล้วก็จะปิด Excel ไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับทำชีตให้สวยๆสักหน่อยนะครับ มาที่รูปแบบแล้วก็สลับสีนะครับ แล้วก็มาเลือกสีโอเค ปิดป้าย ทีนี้นะครับในเมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะนะครับปรับข้อมูลนิดนึงนะครับ นั่นก็คือนะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะแทรกคอลัมน์นะครับ คลิกขวานะครับ แทรกไปทางซ้ายนะครับ คลิกขวาแทรกไปทางซ้ายโอเคนะครับ จะมีคอลัมน์อยู่ 2 คอลัมน์ข้างหน้าเลขที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะมีอีก 1 คอลัมน์นะครับ ทีนี้นะครับในคอลัมน์แรกนี้จะเป็นอะไรนะครับ ผมจะกำหนดเป็น password นะครับ รหัสผ่านนะฮะ จะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นส่วนหัวของคอลัมน์ของแถวเฉยๆนะครับ password นะฮะ อย่างนี้นะฮะ pass p a s s w o r d โอเค password นะครับ แล้วช่องที่2นะครับ จะให้เป็น user นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็นะครับมากำหนด user password นะครับ แล้วก็ช่องเนี้ยนะครับ ผมจะให้มันเป็น key นะครับ key นี้มาจากไหนครับ key นี้จะมาจาก password กับ user นี่รวมกันนะครับ ก็จะให้กลายเป็น key อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับจะสมมุติ user ง่ายๆเลยนะครับ A A A นะ A A A อ่ะเอา C A เลยก็ได้นะครับ A 4ตัวนะฮะ B B B นะฮะ C D แล้วก็ I J อ่ะกำหนดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ user นะครับจะกำหนดเป็น A B B แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ password สมมุตินะก็เอาง่ายๆเลยนะฮะ1 1นะครับ2 2 2 แบบนี้เลยนะครับ3 3 3 4 4 4 แบบนี้นะครับ 6 6 6จะกี่ตัวอยู่ที่เรานะฮะหรือจะผสมตัวอักษรตัวเลขอะไรใน password ก็ได้หมดเลยนะฮะ999 นะครับ ไม่ก็ A 0 0 0 0 อย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราจะกำหนดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากำหนด password แล้วก็ user เรียบร้อยนะครับ key นะครับ เราก็มาสร้าง key ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เท่ากับนะฮะ จะรวมง่ายๆก็คือเท่ากับนะครับ ให้เอา user นะครับ เอา user นะครับ แล้วก็รวมกันก็ใช้เครื่องหมาย and นะฮะ กับ password นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้นะ เท่ากับ b2 and a2 อย่างเงี้ยนะครับ กด enter นะครับ มันก็จะรวมกันทุกช่องก็คลิกโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับมีข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับ เป็นฐานข้อมูลนะครับ ชื่อชีตว่า search data นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่เมนูเครื่องมือครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ เพื่อจะมาสร้างเป็น Web App นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะฮะโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ลบไปนะครับ ลบไปเลยนะครับ ให้นะครับมา Copy นะครับโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ใต้คลิปสอนให้นะครับ โค้ดจะมี 2 ส่วนคือโค้ด GS นะครับกับ index HTML นะครับ 2 อันนี้นะฮะ เราก็มา copy โค้ด GS ก่อนก็ได้นะครับ มาที่ raw นะครับ Ctrl A Ctrl C ครับ แล้วก็กด back ครับ จากนั้นนะครับกลับมาตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยเราต้องการไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับ ตรงนี้นะครับ Ctrl C ไปก็ได้นะครับ จากนั้นมาที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือกเป็น HTML ครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ index กด Enter ครับเราก็จะได้โค้ด HTML มาลบทิ้งไปเลยครับ จากนั้นนะครับมาที่นะครับโค้ด index html ตัวนี้นะครับ ก็ไปที่ raw ครับ Ctrl A Ctrl C ครับ แล้วก็นะครับมาตรง html เรา Ctrl V ลงไปเรียบร้อยครับโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขข้อมูลกันนะครับ เพื่อให้มันทำงานได้นะครับ เริ่มจาก code.js ก่อนนะครับ return html service นะฮะ form index นะครับ index ตัวนี้กับ index ตัวนี้ต้องตรงกันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้นะฮะ set title นะครับผมตั้งชื่อ title ว่าระบบค้นหาข้อมูลนะฮะตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับตัวที่เราจะมาเริ่มแก้ไขนะครับก็คือบรรทัดที่ 19 นะครับ spreadsheet ID นะครับ เอามาแทน xxx ตรงนี้นะครับ เราก็สลับมาที่ spreadsheet ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาก๊อปเอา id นะครับ หลัง d slash เนี่ยนะฮะเนี่ยมาจะถึงก่อน slash edit นะฮะอย่างนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ มาที่โค้ดของเราครับ ลบนะครับ 3x นี้ออกไปนะฮะ Ctrl V ครับ เรียบร้อยนะฮะ จากนั้น sheet name นะครับบรรทัดที่ 20 นะครับ sheet name ผมจะ copy คำว่าแผ่นหนึ่งเลยนะครับ คลิกขวา copy ครับ แล้วก็เอามาแทน xxx ตรงนี้นะครับ Ctrl V เรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้ครับโค้ด GS นะครับ แก้ไขอยู่ 2 จุดนะครับ จากนั้นมาที่ index html ครับ index html นะครับบรรทัดที่นะครับ เริ่มจากบรรทัดที่ 17 นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบค้นหาข้อมูลนะครับ ท่านจะตั้งชื่ออะไรก็ไปแก้เอานะฮะระบบอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะฮะข้อมูลนะฮะตัวฟอร์มนะฮะฟอร์มของ Web App เนี่ยนะครับ เราจะให้แสดงตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ถ้าท่านไปใช้เป็นภาษาอังกฤษก็เป็น user กับ password นะฮะก็มาแก้ตรงนี้แหละนะฮะเนี่ยแก้ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับ จากนั้นนะครับ ค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหาเป็นปุ่มนะครับ button ตรงนี้นะฮะก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ค้นหานะฮะจะใช้ข้อความว่าอะไรก็มาเปลี่ยนได้นะฮะตรงคำว่าค้นหานะครับ ตรงนี้แหละนะฮะเนี่ยค้นหา เสร็จแล้วนะครับ ไล่ลงมานะครับ ก็ไม่มีอะไรละนะครับอ๋อมาประมาณบรรทัดที่นะฮะ 75 76 77 นะครับ ก็จะมีนะครับ เวลาที่มันค้นหาเจอนะครับ มันจะสร้างตารางขึ้นมานะครับ create table เนี่ยนะครับ สร้างเป็นตารางแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตารางแบบนี้นะครับเนี่ยชื่อผู้ใช้ชื่อสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็นะครับถ้าเราจะไปเปลี่ยนเป็นข้อมูลอย่างอื่นนะครับ เราก็ไปดัดแปลงเอานะครับว่าจะให้โชว์อะไรนะครับ user แล้วก็ถ้าไม่โชว์ชื่อสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรท่านจะเอาไปประยุกต์นะครับ ให้ค้นหาแล้วเจอข้อมูลอะไรก็ไปประยุกต์นะครับ ไปประยุกต์ได้นะครับ ตรงนี้แหละนะฮะสี่อันตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวตารางนะฮะเสร็จแล้วเวลามันค้นหาไม่เจอนะครับเนี่ยมันก็จะฟ้องนะครับบรรทัดที่ 94 ท่านก็ไปลองแก้เองก็ได้นะครับ ไม่พบข้อมูลที่ค้นหานะฮะทีนี้นะครับเพื่อให้ฟอร์มมันสวยงามนะฮะผมจะให้มีรูปนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเอาโลโก้มาใส่นะครับ วิธีใส่รูปแบบนี้ทำไงนะครับ เราจะต้องไปอัปโหลดรูปของเราขึ้นมานะครับผมก็จะไปนะครับอัปโหลดไฟล์นะฮะอัปโหลดไฟล์ที่เราจะเอาไปทำรูปนะครับ โลโก้ของเรานะฮะอัปโหลดขึ้นมานะฮะ picture นะครับ picture สมมติว่าผมรูปนี้แหละนะรูปเดิมนี้แหละนะครับอัปโหลดขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ทำการรับลิงก์นะครับแชร์รับลิงก์นะครับ มาที่รับลิงก์นะครับของโลโก้เรานะครับ รับลิงก์แล้วก็เปลี่ยนจากจำกัดนะครับ เป็นทุกคนที่มีลิงก์ครับเสร็จแล้วก็คัดลอกลิงก์นี้ครับ คัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นนะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นเสร็จนะครับ กลับมาที่นะครับสคริปต์ของเรานะครับ จะเอาไปใส่ตอนไหนนะครับจะอยู่ที่บรรทัดที่ 15 ครับ บรรทัดที่ 15 ตรงนี้นะครับ imgsrc นะครับ เป็นโค้ดสำหรับแสดงโลโก้นะฮะ ให้ลบ x 3 ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ลบ sharing ตรงนี้ออกนะฮะ sharing มาจนถึงนะครับ slash view นี่ครับเอาออกเลยนะครับ กด back ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับข้างหน้านี้เราปรับโค้ดนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยหน้าเลขหนึ่งนี่ฮะหลัง .com เนี่ยฮะให้ลบออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ uc ลงไปนะครับ com/uc ตามด้วยเครื่องหมายคำถามหรือเครื่องหมาย question mark นะครับ uc and view นะฮะ view อย่างเงี้ยนะครับ uc question mark view แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and ตัวนี้เข้าไปนะครับ id เท่ากับพิมพ์คำว่า id เท่ากับแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการแก้โค้ดนะฮะให้มันเป็น Direct link ก็คือให้มันแสดงภาพโลโก้ของเราออกมานะครับ width ก็คือความกว้างของภาพโลโก้ก็ 100 พิกเซลนะครับ ก็ระบุตามนี้นะครับ ใครจะได้เล็กใหญ่ก็ไปเปลี่ยนเอานะฮะ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้ไปที่โครงการไม่มีชื่อครับ โครงการไม่มีชื่อ ก็ตั้งชื่อนะฮะขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า search นะฮะโครงการ search S E A R C H โอเคนะฮะ search แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ จากนั้นทำการบันทึกครับบันทึกเลย บันทึกเสร็จนะครับ เราก็ publish ให้ deploy ให้เป็น web app นะครับ วิธีการก็มาตรงนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้นะฮะ เสร็จแล้วก็เมนูแรกเลย การทำให้ใช้งานได้ด้วยรายการใหม่ครับ เสร็จแล้วเลือกประเภทตรงนี้ครับ เป็น web app ครับ จากนั้นเปลี่ยนผู้มีสิทธิ์เข้าถึงตรงนี้ให้เป็นทุกคนครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาที่การทำให้ใช้งานได้คลิกลงไป รอสักครู่นะครับ จากนั้นมาคลิกให้สิทธิ์เข้าถึงครับแล้วเราก็เลือกอีเมลของเรานะครับ ไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็ไปที่ Search ไม่ปลอดภัย กดปุ่มอนุญาต รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ลิงก์นะครับ web app มาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ test เลยนะครับ คลิกนะฮะ ดูซินะครับมาแล้วนะครับ ระบบค้นหาข้อมูล ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านค้นหาไหมครับ ถ้าไม่มีการป้อนข้อมูลใดๆเลย เวลากดปุ่มนี้ครับปุ๊บมันจะขึ้นบอกว่า กรุณากรอกข้อมูลให้ครบด้วยนะถ้าเราจะแก้ไขตรงนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ครับ index นะฮะกรุณากรอกข้อมูลให้ครบด้วยนะครับ อยู่ที่บรรทัดเท่าไหร่นะครับเนี่ยบรรทัดที่ 57 นะฮะ alert นะฮะเป็นการ alert ขึ้นมานะครับ ท่านจะแก้เป็นคำไหนก็มาแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับตกลงนะครับ ทีนี้เรามาลองสมมุตินะครับ กรอกข้อมูลกันดูนะฮะตามข้อมูลสมมุตินี้นะฮะ AAA นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ AAA นะครับ CA นะครับ รหัสผ่านนะครับสมมติว่าพิมพ์ไปแค่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ ไม่พบข้อมูลเห็นไหมครับ เหมือนกับว่าเราพิมพ์ไม่ครบนะครับลองอีกรอบนะครับ 4 ตัวนะครับ ทีนี้ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ลองกดค้นหานะครับปึ๊บนะมาไหมโอเคไหมครับ ชื่อผู้ใช้ชื่อสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรนะครับ ก็จะนะครับปรากฏตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองนะครับสมศักดิ์ดูซินะครับ user bbb password 222 นะครับจะเจอไหมนะครับ เราก็เอา bbb นะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ 1234 นะครับ 222 ลองกดค้นหาดูซินะครับ ปั๊บเห็นไหมครับชื่อผู้ใช้ B สมศักดิ์คนเก่งศักดิ์เบอร์โทรโอเคนะครับก็จะค้นหาข้อมูลนะครับตามที่เรานะครับกำหนดค่าไว้นะครับในช่องนะครับ key นี้นะครับก็คือเอา user กับ password มาผสมกันนะครับก็จะค้นหาข้อมูลได้นะครับ ยังไงก็ไปลองประยุกต์ใช้งานดูนะครับว่าเราจะ ใช้ระบบค้นหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็นำประโยชน์นี้ไปใช้ดูนะครับในการทำ Web App ค้นหาข้อมูลนั่นเองนะครับเดี๋ยว ลิงก์นี้นะครับจะเอาไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ